หากคุณชื่นชอบแมนยูไนเต็ดเป็นชีวิตจิตใจ และต้องการติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยมาดามแมนยู วันนี้แฟนๆปีศาจแดงอย่าลืมติดตามเชียร์ทีมรักในเกมดวลคริสตัลพาเลซเวลา 3:15 น.กันนะคะ ถือเป็นเกมเรียกความมั่นใจ เพราะระยะหลังยูไนเต็ดหนักไปทางเสมอ โดยเกมนี้เป็นเกมกลางสัปดาห์ก่อนที่จะบุกไปเยือนแมนซิตี้ในวันอาทิตย์ การสร้างโมเมนตัมที่ดีถือเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ชอและนาโอเล่รอดโทษแบนเกมเสมอเชลซี สมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ FA ตัดสินใจไม่ลงโทษโอเล่กุนนาร์โซชาและลุคชอ จากเหตุการณ์ที่ทั้งคู่วิจารณ์ผู้ตัดสินสจวตแอตเวลในเกมเสมอเชลซี มีภาพตัดมาว่าโอเล่ได้ถามผู้กำกับเส้นช่วงก่อนเริ่มครึ่งหลังจากจังหวะปัญหา ลุคชอเป็นอีกคนที่สงสัยกับเรื่องนี้ รายงานเมื่อคืนก่อนนั้นระบุว่า FA จะตัดสินว่าพวกเขาจะโดนลงโทษหรือไม่ เพราะอาจจะเป็นคำพูดในเชิงกระทบผู้ตัดสินแต่ทั้งคู่รอดตัวไป จากการเปิดเผยของไซมอนสโตน นักข่าวเทียร์หนึ่งจาก BBC ลุคชอกำลังโชว์ผลงานได้ดีในตำแหน่งแบ็กซ้าย และเขาได้คะแนนเรตติ้งสูงเกือบทุกเกมในระยะหลัง พร้อมทั้งมีชื่อเข้าชิงรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์ของสโมสร ร่วมกับดานิเอล เจมส์ สกอตต์ แม็กโทมิเน และบรูโน่ แฟร์นันเดส เรือใบและผีแดงจับจองที่ 1 และที่ 2 รอยคีน อดีตกองกลางพันดุปีศาจแดงแสดงความคิดเห็นว่า แมนซิตี้และแมนยูไนเต็ดจะสามารถรักษาอันดับ 1 และ 2 ไว้ได้จนจบฤดูกาล เพราะมีผลงานที่คงเส้นคงวามากที่สุด บวกกับทีมอื่นๆ ก็มักจะพลาดกันเองไปบ้าง คีนเผยว่าซีซั่นที่แล้วเลสเตอร์พลาดเองเสมอไปพอสมควร ตอนอยู่อันดับที่ดี และตอนนี้พวกเขามีผู้เล่นบาดเจ็บหลายคน โดยเป็นคีย์แมนทั้ง ฮาวิบาร์และเจมส์ แมดดิสัน แม้จะมีตัวสำรองที่ใช้งานได้ แต่ผมเป็นห่วงแทนเลสเตอร์กับเวสต์แฮม เพราะลิเวอร์พูล เอเวอร์ตัน และเชลซี อาจจะกลับขึ้นมาได้ แต่คุณหวังได้เลยว่ายูไนเต็ดกับซิตี้จะการันตี 2 อันดับแรกแน่นอน แมนซิตี้พ่ายแพ้ครั้งสุดท้าย ต้องย้อนไปในเกมแพ้สเปอร์ 0-2 เมื่อเดือนพฤศจิกายน ส่วนยูไนเต็ดคือเกมแพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 1-2 สตาฟโค้ชผีเร่งป๊อกคืนสนามช่วยปั้นเกม รายงานจากต่างประเทศระบุว่า ทีมงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามเร่งเรียกความฟิตจากปอ ป็อกบาให้ซ้อมเต็มรูปแบบโดยเร็วที่สุดเพื่อกลับมาช่วยทีม เพราะตั้งแต่ขาดมิดฟิลด์ห้องเครื่องไป ปีศาจแดงเจอกับสถานการณ์จบสกอร์ไม่ค่อยได้ และพลาดเสมอหลายนัด จะหวังพึ่งบรูโน่ แฟร์นันเดสเพียงคนเดียวก็ดูจะยากเกินไป ป็อกบาบาดเจ็บในเกมเสมอเอเวอร์ตัน 3-3 รวมทั้งอองโตนี่ มาร์ซิยาลก็เจอกับความกดดันเรื่องฟอร์มการเล่นที่ยังยิงประตูได้น้อยอยู่ รายงานล่าสุดระบุว่า ป็อกบาซ้อมเบาๆได้แล้ว และทีมงานด้านสภาพร่างกายของแมนยูไนเต็ดกำลังพยายามเร่งฟื้นฟูเพื่อเรียกฟิตกองกลางคนสำคัญกลับมาเป็นขุมกำลังหลักให้กับทีม เพราะหลังจากเจอคริสตัลพาเลซแล้ว ยูไนเต็ดจะต้องดวลกับแมนซิตี้ในพรีเมียร์ลีกและเอซีมิลานในศึกยูโรปาลีกต่อเนื่องกัน มิลานอาจจะปล่อยดาโลกลับผีแดง รายงานจากกาเซตตาเดลโลสปอร์ต สื่ออิตาลีเปิดเผยว่า ทีมปีศาจแดงดำจำเป็นต้องเลือกซื้อขาดนักเตะที่ยืมมาเพียงคนเดียวจากที่ยืมมา 5 คน เพราะพวกเขามีงบประมาณจำกัด ทีมอันดับ 2 ของเกาโชยืมซานโดโตนาลีจากเบรชชา ซูยาริโอ เมอิเต้จากโตริโน บราฮิม ดิอาซจากเรอัลมาดริด ฟิคาโย โทโมริจากเชลซี และดิโอโก ดาโลจากยูไนเต็ด ตำแหน่งสำคัญที่มีความจำเป็นต้องใช้งาน และตอบโจทย์สเตฟานโน ปิโอลีมากที่สุด คือ ฟิคาโย โทโมริ ที่พวกเขากำลังพิจารณาซื้อขาดจากเชลซี และเตรียมปล่อยแข้งที่เหลือกลับสู่ต้นสังกัดที่แท้จริง ดิเอโก ดาโล ลงเล่นให้กับเอซีมิลานไปทั้งหมด 19 นัด ทุกรายการทำไป 1 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ ผีขอมากกว่า 20 ล้านปอนด์ ปล่อยมหาเทพลินการ์ด เจสซี่ ลินการ์ด ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกับเวสต์แฮม ทีมที่ยืมตัวไปใช้งาน ทำไป 3 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ ในการออกสตาร์ท 5 นัดแรก ยูโรสปอร์ต สื่อกีฬาจากต่างประเทศระบุว่า แมนยูไนเต็ด ต้องการเงินมากกว่า 20 ล้านปอนด์ สำหรับการขายเจสซี่ ลินการ์ด ตอนแรกนั้น ทีมขุนค้อนอยากจะใส่ออปชั่นซื้อขาดราคา 15 ล้านปอนด์ แต่บอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปฏิเสธเงื่อนไขดังกล่าว ทำให้สิทธิ์ขาดในตัวนักเตะยังคงอยู่ที่ทีมของโอเล่ กุนนาร์ โซชา ฟอร์มของเจสซี่ทำให้บอร์ดบริหารและทีมสตาฟโค้ชมองว่าถ้าจะขายนักเตะออกไปต้องได้ค่าตัวที่สมน้ำสมเนื้อ รวมทั้งสถานการณ์ของฮวนมาต้าที่สัญญาจะหมดลงทำให้เจสซี่ลินการ์ดอาจจะยังมีโอกาสภายในทีมมากขึ้น ถ้ายูไนเต็ดเลือกที่จะเก็บเขาไว้ใช้งานต่อไป แนะผีจัดฮาแลนด์หรือเคนตอบโจทย์หน้าเป้าสุดอันตราย กองหน้าเบอร์ต้นๆของโลกในปัจจุบันนั้น คงหนีไม่พ้นแฮร์รี่เคนและเอลิง บราวน์ฮาแลนด์ แม้เคนจะอายุมากกว่า แต่เขาก็พิสูจน์ตัวเองมาแล้วในพรีเมียร์ลีกตลอดหลายฤดูกาลที่ผ่านมา ส่วนฮาแลนด์ว่ากันว่าจะเป็นสไตรเกอร์สุดคมยุคต่อไป หลังจากยิงประตูเป็นว่าเล่นกับความอันตรายทุกรูปแบบ มาร์ค ฮิวส์ อดีตกองหน้าปีศาจแดง ออกมาเผยถึงเรื่องนี้ว่า ยูไนเต็ดได้ตัวเอดิสัน คาวานี่มาร่วมทีมผิดเวลาไปหน่อย แต่เขายังเป็นกองหน้าที่ยอดเยี่ยมอยู่ เอดิสันทำให้ทีมมีความมั่นใจและเกิดประโยชน์ต่างๆในสนาม แต่กับนักเตะอย่างมาร์กซิยาล กรีนวูด หรือแรดฟอร์ด พวกเขาถูกวางบทบาทให้เล่นในตำแหน่งอื่น ยูไนเต็ดจำเป็นต้องการกองหน้าโป้งเดียวจอดแบบแฮร์รี่เคนหรือเอลิง ฮาแลนด์ นักเตะแบบนี้เป็นนักเตะที่พวกเขาต้องมองถึงการดึงเข้ามาร่วมทีม แฮร์รี่เคน ปัจจุบัน 27 ปี ซัดไป 14 ประตู กับทำ 11 แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ขณะที่เอลิง ฮาแลนด์ ปัจจุบันอายุ 20 ปี ซัดไป 17 ประตู กับทำ 4 แอสซิสต์ในบุนเดสลีกาซีซั่นนี้ แฟนเพจและ channel มาดามแมนยูคิดเห็นอย่างไร สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ค่ะ ถ้าคุณเป็นแฟนแมนยูไนเต็ดเราคือเพื่อนกัน มาดามแมนยูสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้มาดามแมนยูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ขอบคุณค่ะ